สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงค์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เชิงปฏิบัติการมวลชนสัมพันธ์ให้กับพนักงาน ให้มีความรู้ความเข้าใจวิธีการเข้าถึงชุมชน เพื่อลดผลกระทบกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในการดำเนินงานโครงการต่างๆของ PEA ค่ะ นายพานุมาตรลิ้มสุวรรณรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานเปิดกิจกรรมให้ความรู้เชิงปฏิบัติการด้านมวลชนสัมพันธ์รุ่นที่หนึ่งให้กับผู้บริหารและพนักงานของ PEA จากฝ่ายวางแผนระบบไฟฟ้า ฝ่ายประชาสัมพันธ์และฝ่ายสังคมและสิ่งแวดล้อมทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการเป็นวิทยากรและวิธีการเข้าถึงมวลชนอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดความเข้าใจและลดผลกระทบเชิงลบต่อการดำเนินงานในโครงการต่างๆของ PEA เช่น การขยายเขตไฟฟ้า การดำเนินงานก่อสร้าง ปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้า การวางสายเคเบิลใต้น้ำเพื่อให้โครงการต่างๆดำเนินงานได้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้
ถึงแม้เราจะมีบุคลากรที่เป็นพนักงานตั้งประมาณ สามหมื่น คน และเรามีลูกจ้างอีกหลายพันคน แต่ถ้าเมื่อเทียบกับพื้นที่เทียบกับประชาชนประชากรของประเทศไทยที่เราต้องดูแลเนี่ย มันเทียบกันไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ภารกิจของเรา สำเร็จได้เนี่ย เราจะต้องดึงประชาชนอีกประมาณ หกสิบ ล้านคนเนี่ยมาเป็นพวกเราให้ได้ มาช่วยกันดูแลภารกิจ ตามกำลังความสามารถ
สำหรับการอบรมรุ่นที่หนึ่งมีพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจากการไฟฟ้าภาคเหนือภาคอีสานและส่วนกลางจำนวน ห้าสิบ คนเข้าร่วมอบรมโดยมีวิทยากรพิเศษพลเอกพานุวัฒน์นาควงศ์กรรมการธรรมาภิบาลและการพัฒนาอย่างยั่งยืนให้เกียรติมาบรรยายในหัวข้อหัวใจการทำมวลชนสัมพันธ์ การจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ในครั้งนี้จะทำให้พนักงานของ PEA ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับมวลชนมีความรู้ความเข้าใจวิธีการเข้าถึงมวลชนอย่างถูกต้องและสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ทำให้โครงการต่างๆของ PEA นั้นสามารถเดินหน้าต่อไปได้ค่ะติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ